ากที่ปลูกต้นไม้ไม่เป็นไม่รู้จัก
ทศกัณฐ์ต่างหาก
ใคร
ทศกัณฐ์ต่างหากที่ไม่รู้จักเอา
หญิงที่ดีกว่านี้
หญิงที่ดีกว่านี้
อ๋อและแนะให้ทศกัณฐ์ไปขอนางสีดาแทน
นางมณโฑ
อ๋อไปขอนางมณโฑนางกำนัลของพระอุมาแทนแม่นี่อ่านผิดตลอดทศกัณฐ์หลงเชื่อจึงนำพระอุมาไปคืนพระอิศวรและขอนางมณโฑแทน ตอนกำเนิดองคต ขณะที่ทศกัณฐ์อุ้มนางสีดาเหาะผ่านเมือง
นาง มณโฑ
นางมณโฑ ผ่านเมืองขีดขินพาลีเห็นนางมณโฑก็หลงรักทันทีรีบเหาะเข้าไปแย่งทศกัณฐ์และด้วยพรของพระอิศวรทำให้ทศกัณฐ์สู้ไม่ได้พาลีจึง ได้นางมณโฑมาเป็นมเหสี
ผมโตจันนะสีตาเองเนี่ย
ทศกัณฐ์เสียใจมากไปร้องขอพระฤาษีโคบุตรให้ไปหาพระฤาษีอังคตอาจารย์ของพาลีเพื่อเกลี้ยกล่อมให้พาลีคืนนางสีดาแก่ตน
นางมณโฑ
คืนนางมณโฑแก่ตน แต่ขณะนั้นนางมณโฑตั้งครรภ์อยู่พระฤาษีอังคตจึงเอาทารกไปใส่ไว้ในท้องวัวแทน
ท้องแพะ
แพะ
ท้องอะไรนะ
ท้องแพะ
ท้องแพะ
อ๋อไม่ใช่ท้องวัวเหรอ อมมือทำไมล่ะลูก
ไม่ใช่ นี่
ไปใส่ไว้ในท้องแพะแทนและคืนนางมณโฑให้ทศกัณฐ์เมื่อครบกำหนดคลอดพระฤาษีอังคตจึงเอาทารกออกมา
นี่ ดีดี
มีร่างกายสีเขียวเหมือนพาลีตั้งชื่อว่า องคต ตอนทศกัณฐ์ถอดดวงใจ
แต่ตัวนี้มันต้องหมายตัวนี้
เหมือนเหรอลูก
ใช่ แต่ตัวนี้ตามไม่ตัวนี้ตัวแล้วไม่เหมือน
คนนี้ยังไม่โต
ใช่
คนนี้โตแล้ว
ใช่ครับมันคือคนเดียวกันค่ะแต่เขาวาดรูปไม่เท่ากัน
<laughs> พี่บอกมันคือคนเดียวกันแต่เขาวาดรูปไม่เท่ากัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่หนูไม่นอนหรอก
ตอนทศกัณฐ์ถอดดวงใจ
หนูจะดู
เมื่ออังคตเมื่อองคตอายุ10 ขวบ
แม่นี่ชื่ออะไรอ่ะ
พาลีทำพิธีส่งน้ำ
ไม่ชื่ออะไร
ต้องถามพี่โปลีพี่โปลีอันนี้คืออะไรครับ
กล่องดวงใจ
เนี่ย
กลุ่มดวงใจของทศกัณฐ์
เหรอ
ใช่
กล่องดวงใจเธอของทศกัณฐ์พี่โปลีบอกมา
ถ้ามีใครขยี้กล่องอันนั้นทศกัณฐ์ตายเลย
เหรอไอเธอขยี้ที่ลูกทศกัณฐ์จะตาย
หนุมานขยี้ไปแล้ว
อ๋อคนที่ขยี้คือใครอ่ะ
หนุมาน
หนุมาน
อ๋อ
บริเวณหนุมาน
หนูขยี้มันเอง
ที่มาแล้ว
เมื่อองคต อายุ10 ขวบพาลีทำพิธีส่งน้ำให้ที่ริมแม่น้ำพอทศกัณฐ์รู้จึงคิดแก้แค้นโดยแปลงร่างเป็น ปูยักษ์ไปทำลายพิธีแต่ถูกพาลีจับตัวได้และถูกมัดไว้ให้องคตดึงเล่น
ลากเล่น
ลาเล่น
ลากเล่นจนครบ 10 วันจึงปล่อยไป
7 วัน
กี่วัน
7
ไม่10เหรอ
7
อ๋อจนครบ7วันจึงปล่อยวายไป
เก้าอ่ะ
หนูว่าแม่ แกล้งแล้วนะ
แม่ไม่ได้แกล้ง
แม่แกล้ง
แม่เบอร์เปล่า
แม่แก
ทศกัณฐ์เจ็บใจมากที่แพ้พาลีถึง2 ครั้ง จึงไปหาพระฤาษีโคบุตรให้ทำพิธีถอดดวงใจใช่เลยเนี่ยถอดดวงใจใช่และ
ถอดดวงใจ
ฝากกล่องดวงใจไว้ที่พระฤาษี
องคุต
ทำให้ต่อไปนี้ไม่มีใครสามารถฆ่าทศกัณฐ์ได้
ตัวนี้จะใส่ใจ
พระอิศวรฆ่าได้
พระอิศวรคือใครอ่ะ
ก็นี่ใครคนน่ะ
ฟ้าเนี่ย
เขาคือพระอิศวรเหรอเขาฆ่าทศ
ใช่